เหมือนม้า
คืออะไรอ่ะ
แมวเหรอ
แมวเหมือนม้า
เออ นครสวรรค์น่ะนครสวรรค์มีอะไร มีไหม มีไหม
ไม่มีไม่มี
สวัสดีค่ะนิสนึงเลดี้สีดาค่ะ สวัสดีค่ะเพลงพลอยเลดี้สีดาค่ะ
สวัสดีค่ะนิดนึงเลดี้สีดาค่ะ
สวัสดีค่ะ เพลงพลอยเลดี้สีดาค่ะ
สวัสดีค่ะ เค พี สีดาค่ะ
ว้ายบ้าหรือเปล่าเอาดีๆ
สวัสดีค่ะ kpangel ค่ะ
เอ๊
ในที่สุดหนูก็ทำมันได้
ถูกแล้ว อย่ามา
เย้สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนๆอ่าไวท์ไลน์ทีวีทุกคนด้วยนะคะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาเล่นเกมนะคะ เกมมีชื่อว่า chayen
เย้
ทุกคนต้องเคยเล่นเกมนี้แน่นอน เกมนี้เป็นเกมทายคำฮอปฮอปปันเคยเล่นไหม
ค่ะ
เคยค่ะ
พี่นิวเคยเล่นไหม
เคยค่ะ
โอเค เราจะมาทายคำกันวันนี้นะ
อ่ะ
อืม
เชื่อว่าน้องๆทางบ้านก็รู้จักแหละเพราะว่ามันเป็นเกมที่ฮิตในทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
อืม ใช่
ก็จะมีโทรศัพท์เครื่องนึงเนาะ
อ่ะถือไว้
แล้วก็จะมีคำศัพท์มาให้ค่ะแล้วก็ ให้จะมีสองคนใบ้
อ่ะ
หนึ่งคนที่ถือเป็นคนทาย
ใบนี่คือแบะแบะแบะห้ามพูดเหรอ พูดได้ไหม
ไปเล่นตรงนู้น
เอานี่นี่ถามเป็นกติกาไงพูดได้ไหม
<laughs> ยอกยอก ใบ้ก็คือ พูดไม่ใบ้ก็คือการแบบว่าพูดนั่นแหละว่า
อ่า
อย่างสมมุติคำว่าเงาะ
อ่า
หนูจะพูดยังไงวะ
อ่ะ ลองใบ้ว่าคำว่าเงาะ
มีขน
เออ มีขนมีขนกลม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  อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยว
เราจะตัดสินโดยการใช้กฎสากลโลก
สากลโลกทุกคนอาจจะนึกไม่ถึง
อ่ะ
มาโอนเนื้อออก
อ่ะลอง
อ่ะอันนี้ อันนี้คือสากลแล้วใช่ไหม
สากล
สากล
โอเค
ใครๆก็ใช้กัน
ใครใครที่ออก
ก็คือเริ่มเลย
เป็นคนไปไปทาย
อ่ะแล้วก็เป่ายิงฉุบว่าใครเป็นคนที่สองใครเป็นคนที่สาม
โอเคนะ โอเค
โอน้อยออก
น้อย
อ่ะ
อ่ะ
อ่า
เธอเป็นคนแรก
คนแรกไปเลยจ้ะ
อ่ะสองคนเป่ายิงฉุบกัน
ไปชุบไปชุบ
ถ้าใครชนะเป็นคนที่สอง
อ่ะ
ไป
อ้าวยิงฉุบ
ฉุบ
อ่ะ
อ่ามีสอง
เคพีเป็นคนสุดท้าย
ได้ อุ้ย
ดวงดีดวงดี
มีบทลงโทษไหมอ่ะ
ฮะ
มีบทลงโทษไหมถ้าเกิดว่าแบบสมมุติ
มี
คือเรานับคะแนนใช่ไหม นับเป็นคะแนนว่าใครได้เยอะสุด
คะแนนใครได้น้อยที่สุดก็
ใช่
ใครน้อยสุดก็โดนลงโทษ
คือ ใครได้น้อยที่สุดก็คือ
บทลงโทษก็คือ
อ่ะบทลงโทษก็คือเตรียม
เป็นอาหารแสนอร่อยที่จะ
ค่ะ
เอาอีก
ต้องมีในครัวเรือน
เอาอีกแล้วเหรอ
เป็นอาหารญี่ปุ่น เราใส่กล้องได้เลยปะ
โอ้ย
ล่าสุดก็คือมีคนหนึ่งกินมะนาว
อ่ะบทลงโทษมาแล้ว
ลิ้นแตกไปแล้ว
นั่นก็คือ วัว
กินหญ้ากินหญ้า
ควาย
แล้วก็อยู่ในที่ที่มีต้นไม้เยอะๆที่ที่มีต้นไม้เยอะๆเรียกว่าอะไร
โค ป่าควายป่า
เออ
เอ่อ
วิ่งบนเสาไฟ
วิ่งบนสายไฟ
สายไฟ
สายไฟแบบ
กระรอกกระรอก
วิ่งบนสายไฟเออถูกแล้ว
กบกบกบถูกไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ย
ถูกถูก เอ่ออยู่บนท้องฟ้า
นกนก
เวลากลางคืนอ่ะอยู่บนท้องฟ้าเวลากลางคืน
พระจันทร์
มีอีกมีอีก
ใกล้ใกล้พระจันทร์ค่ะใกล้พระจันทร์
ฮะ
เออ
ก้อนเมฆก้อนเมฆแล้ว
ไอ้รูปอย่างเงี้ย
ดาวดาว
อยู่
เออ
ปลาดาว
อยู่ในน้
ที่ที่มีคลื่นที่ที่มีคลื่น
ปลาดาวไง
ดะอืมอะไรอะไรมีต่อมีต่อที่ที่มีคลื่นเรียกว่า
ปลาดาวทะเล
เออ
ดาวทะเล
เออ
โอ้ยากจริงว่ะ
ำเออ
เตงตุเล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 งเออ
หมาหมา
เออ
งูงูยัง
มีมีตะปุ่มตะป่ำ
ไม่
ฮะ
เท้าแสนปม
คล้ายๆกบ
คันคันหลัง
เท้าเท้า
คล้ายๆกบ
เท้าแสนปมเท้าแสนปม
ฮะ
คล้ายๆกบอะค่ะ
เป็นอะไร
อ่าเป็นจุดเป็นคางคกคางคก
เออ
เงาะ อะไร หอยหอย
เออ
หอย
โอ้ยเออ
แบบว่า
สีดำสีดำสีดำ
มีพิษอะมีพิษ
ฮะงูงู
ดำสีดำดำแล้วก็
งูดำ
ไม่ใช่
อะไรวะข้าม
มีพิษมีพิษ
ข้ามข้ามก็ได้ข้ามก็ได้
ข้าม
เอ่อ
เอออยู่กับซานตาคลอสอะ
กวางเรนเดียร์
เออถูกแล้วแต่กวางเฉยๆ
กวางเฉย
อ๋อโอเค
ถูกแล้ว
ๆคืออะไรอ่ะหนูไม่รู้จักอ่ะ
ข้ามข้าม
โอเค
เออสี
งู
เออ
แดงแดงสีแดงแดงเหมือนคล้ายๆงู
เออคล้ายๆไส้เดือนแต่มีขา
กิ้งกือ
เออใช่
ลิงลิงลิง
ไม่ไม่ไม่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่ไม่ใช่ลิง
คิงคอง
เออ จูเนียร์จูเนียร์
แมวแมวแมวปะแมวดาว
หมดเวลา
ไม่ทันอ่ะ
นับคะแนนให้ป่ะ
สิบคะแนน
เออ อะไรวะ
เงินเงินอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร
ตรัง
ที่เราอยู่เลย
เออที่นี่ที่นี่ที่นี่
กรุงเทพมหานคร
เออไปวัดสัมมณี
อ่าวัดสมณี
อุดรธานี
อ่า
ไม่รู้อ่ะ เออ
ประยุทธ์ประยุทธ์
จันทบุรี
ผิดประยุทธ์ประยุทธ์
ไม่รู้
ประยุทธ์
ประยุทธ์อะไรวะ
ประยุทธ์จันทร์โอชา เขาเป็นอะไร
นครนายก
ถูก อ่าเนี่ยเป็นนายกแล้วเขาจะมีอะไร
เออ
มีแบบ
อำนาจอำนาจเจริญ
ถูก
ดูเราอินนะ
อ่า เหมือนม้า
คืออะไรอ่ะ
แมวเหรอ
แมวเหมือนม้าตรงไหน เหมือนม้าแต่ว่าไว้ขนของ ไว้ขนของ
ช้าง
หนูยังไม่รู้เลยคืออะไร
ไม่ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ
ยะล ยะลา
ไปก่อนนะ
อ่า ข้าม เมืองสามหมอก
ไม่รู้สุพรรณบุรี
อ่า เป็นลูกใครเป็นคนคลอดลูก
แม่
แม่
แม่ฮ่องสอน
ถูก
เอ่อ
ว้า ว้า
อะไรวะเสือ
ว้า
ไม่ใช่ใหญ่
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งว้า
ราช
คล้ายๆเสือแหละคล้ายๆเสือ
คล้ายๆเสือคล้ายๆเสือ
สิงโตเหรอสิงห์บุรี ไม่ชอบอ่ะ
เอาน้ำแข็งมาถูหลังให้ฉันสิ
จันทบุรี
รู้ได้ไงหนูยังไม่รู้เลยคืออะไร
ลำบุรีรัมย์
ว้า no no
ไม่นึก โอ๊ยหนูไม่ได้
พี่
อ่ะ
อะไรตอบไม่ได้ค่ะ
ข้ามข้าม พลอยพลอย
พี่ติด
หมดเวลา
ไม่กี่คะแนน
ไม่รู้เลยอ่ะ
อุ้ยลำพูนเข้ากัน
หนูไม่รู้อ่ะโอ้
เออน้องของเท่งเท่งเถิดเทิงอ่ะ ชื่ออะไรวะ
ส้ม
ส้มอะไร
ส้มเช้ง
เออ
เก่งเนี่ย อ่า
อารยาเอฮาเกต
ชมพู่
เออ
ไม่ไม่รู้แน่นอนข้าม อ่า
คล้ายๆแอลมอนด์
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
เฮ้ย ผิดคาดว่ะ เออ
ว้า
นครสวรรค์น่ะนครสวรรค์มีอะไร
ว้าของคนจีนของคนจีนว้า
อะไรเอาไว้ใส่น้ำอะไรไว้
เหมือน
แก้วแก้วแก้วมังกร
เหมือน อ่า อ่า อ่า
เออ
ข้ามดีกว่า คำแรกไม่รู้จะใบ้อะไร โอ้โห
กระป๋องภาษาอังกฤษ
แคน
แคน
อ่าแบบว่าบำรุงสายตาแบบว่า พวกพวกแบบผลไม้บำรุงสายตา
ผลไม้แบบดูแบบ
สีแดงลูกกลมๆสีแดงลูกกลมๆเล็กๆข้าม
ดูแพงอ่ะ ดูแพงอ่ะ
แคนอะไรอ่ะ
อ่ะเหมือนเหมือนคำแรก
แคน
โอ๊ย
ไม่ไม่
คำแรกที่ทายเออ อ่า
คล้ายๆคล้ายๆลองกอง
สละ
ไม่โอ๊ย
น้องน่าจะตอบไม่ได้ว่ะ
เหมือนมาก
เป็นลูกกลมๆเยอะๆเหมือนกัน
ลำไย
พูดมาเรื่อยๆดิ
องุ่น
ว่าข้ามเถอะ
คืออะไรอ่ะ
อ่า
เออเมาเมากินเหมือนเหล้ากินเหมือนเหล้า ลูกกลมๆ
หวานหวานสีน้ำตาล
สีน้ำตาล เออกินแล้วเหมือนกินเหล้า
ข้างในมีเม็ด อ่า อ่าเขาเรียกอะไรวะ
ส้มโอมังคุดตือดึดลำไยมะเฟืองมะไฟร้องเพลงนี้ปะเนี่ยร้องเพลงนี้เป็น
ข้ามข้าม โอ้
กินแล้วความอ้วน
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลสี
สี
แอปเปิ้ลสีแดงสีเขียว
โอ้ถูกต้อง
เออ
เออราชินีแห่งผลไม้
เปลือกสีม่วงเปลือกสีม่วงข้างในสีขาว
สีม่วง
คืออะไรอ่ะ
เม็ด มังคุด
แรมบูแตน
โอ้โห
ตังตังแต่ว่า
กระเป๋า
โนอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งของตัง
เงิน
เออ
ถูก
พูดไม่ถูก
นี่นี่
พื้น
เออถูกอ่าไว้ไขไขบ้าน
เออ
กุญกุญแจ
แต่ว่าแบบว่ามาเยอะๆมาเยอะ
มันมี
พวงกุญแจ
ๆถูก
เออ
อ่าอันเนี้ย
เนี่ย แล้วก็เวลาตากเวลาตากต้องใส่อะไร
เสื้อ ไม้แขวนเสื้อ
เออ
ถูก
เอาไว้ดูข่าว
ทีวี
ถูก
เออ
อุ้ยเก่งจังวะ
ฮะ
อ่าสโนไวท์กัดอะไร
ของกินเป็นผลไม้
แอปเปิล
เออ
แอปเปิลมาได้ไงเนี่ย
นั่นดิ
เนี่ย
นี่
กางเกง
ถูกว่าเราแพ้แน่เลยว่ะ
เออ
<laughs> อ่า
มัดผมใช้อะไร
ยางหนังยาง
ยาง
เออ
ถูก
อุ้ย
ไหนเข้าวะ อ่า
เออ
น้ำหอม
อ่าแล้วก็
เครื่องเครื่องอะไรเครื่องอะไร
อันนั้นอะไร
น้ำ
อันนั้นเรียกว่าเครื่องอะไรแอร์เรียกว่าเครื่องอะไร
แอร์แอร์
น้ำ
ข้าม
น้ำหอม <laughs> น้ำหอมแอร์คืออะไร
อ่าไว้แช่แช่ของ
แช่ ตู้เย็น
อ่า แปะเอาไว้แปะ
สติกเกอร์
สีใสๆสีใส
ไม่ไม่ไม่
สกอตเทป
ๆเออ
ถูก
สวม
แต่งงาน
นิ้วกะเอ้ยนิ้วก้อย
แหวน
นิ้วอะไรวะ
นิ้วกลางเฉย
แหวน
ถูกถูก อ่า มีแสงมีแสง
นี่
มีแสง
โคมไฟ
จริงๆเราห้ามชี้นะ
โอเค
อ่าพัสดุที่เอามาส่งอ่ะเขาเรียกเป็นอะไร
กล่อง
ถูก
ดื่มใส่อะไรดื่ม
แก้ว
ถือแก้วอะไร
อู้อู้แก้วน้ำค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวข้ามเฉยเลย คล้ายๆปากกา
ดินสอ
อ่า
เยอะจังวะ อ่า
มีเก้าอี้
เวลาเขียนหนังสือหมดเวลา
เออ
อกอก
เออ
จริง
โอ้โหอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
โอ้โห อยู่ข้างใน
ตับไต
เป็นเส้นเส้นยาวๆไส้เรียกเต็มๆว่าถูก
ไส้ ไส้ ลำไส้
อ่าเวลานั่งขัดสมาธิจะเจ็บ
เอ่ออยู่
ก้นกก
ไม่เวลานั่งขัดสมาธิ เวลานั่งขัดสมาธิอะตรงนี้มันจะชอบดำ
เออตาตุ่ม
เออ
เอ่อ
เออ
พอเวลายิ้มจะเห็นอะไรคะ
ฟันเหงือก
ใช่
เออ
ยิ้มเห็นเหงือกเหรอ
จูบจูบ
ปาก
ปาก
ริมฝีปาก
ถูก อ่า
เอ่อ
แบอะไรแบ
มือ
มือแล้วก็เขาเรียกเต็มๆว่า
นิ้วมือ
ไม่ ไม่ใช่นิ้ว เต็มเต็ม
ฝ่ามือ
ถูก อ่าเดินเดินเวลาต้องเดินต้องใช้อะไร
เอ่ อ
เท้า
ถูก อ่าอันนี้จะมีแบบอยู่ในที่ลับเป็นสีดำๆบ้างแดงๆบ้าง
ขนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นแบบว่าสิ่งที่แบบบางคนก็มีบางคนก็ไม่มี
ไฝ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขี้แมงวัน
แดงบ้างแดงบ้างเออ
ปานปาน ปานเป็นอวัยวะด้วยเหรอวะ
เออที่หนูไม่มีอ่ะ
ดัง
พี่สองคน
โอ้โห
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
แรงมากแม่
บูลลี่
แรงมาก
บูลลี่ว่ะบูล
พี่สองคนไม่มี ต้องเขียนตลอด
คิ้ว
ถูก
เขาปั้นร้องไห้แล้วนะเขาปั้นร้องไห้แล้ว
ตายไปแล้วหนึ่ง
โทษโทษโทษพี่โทษโทษ
นะโดนบูลลี่
เป็นเป็นเส้นเส้นสีดำอยู่บนใบหน้า
ขนตา
ถูก
รู้ได้ไงวะ
อ่าอยู่ใกล้ๆกับเมื่อกี้เลยแต่ว่าเป็นเป็นผิวหนัง
ตาเปลือกตา
เออ
อุ้ยเหมือนง่ายปะวะ
เออ
เออ อ้วนอ้วน
พุง
พุงอีก
ไขมัน
อีกคำหนึ่ง
ไม่ใช่
เอออะไรวะ
มีลูกมีลูกเขาเรียกอะไร มีลูกอยู่
ท้องท้อง
ท้อง
ช่องท้อง
บริเวณท้อง
โอ้โห ตอนนี้นะคะเราจะมาสรุปคะแนนกันก่อนนะคะคะแนนรวมรอบแรกเข้าปั้นได้ไปหกใช่ไหมรอบที่สองได้ไปอีกสิบสี่รวมเป็นยี่สิ
ยี่สิบ
บคะแน
คะแน
น
น
แล้วก็พี่พลอยรอบแรกได้ไปสิบรอบที่สองได้ไปสิบเอ็ดรวมเป็นยี่สิบเอ็ดคะแน
ยี่สิบเอ็ดคะแนน
นเพราะฉะนั้นพี่นิดนึงนะคะรอบแรกได้ไปสิบแล้วรอบที่สองพี่นึงต้องทำให้ได้มากกว่า
สิบสอง
สิบสอง
ก็มากกว่าสิบเอ็ดก็คือสิบสองขึ้นไปพี่นึงถึงจะ
ใช่ ชนะ
ถึงจะไม่ต้องกินซอส เข้าบ้านอยากกินไหม
หนูตายแน่เลย
<laughs>
เออ
ซีอิ๊วขาว
โอ้
ไม่ไม่ไม่อาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นต้องใช้อะไร
โชยุ
ไม่ไม่ไม่
แบบ
วา
ตรง
ว่า
ซาบิ
ข้างบนแบบ
ยากมากเลยอ่ะ
ยากก็ข้ามนะ
ข้ามข้าม
ข้าม เออที่จะกินที่จะ
เออเมื่อกี้ที่ตอบอะญี่ปุ่น
ซีอิ๊วซี
กินที่
ญี่ปุ่น
โชยุโช
จะกินอ่ะ
อ่า
ยุ
ใช่
เกลือเกลือ
ไม่เมื่อกี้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 ที่พี่พูด
เด็กสมบูรณ์ตาเด็กสมบูรณ์
ซีอิ๊วขาว
อะ
ไม่ไม่ไม่สี
ซีอิ๊วดำ
อีกสี
เออถูกแล้วถูกแล้ว
พี่พลอยถอยหลัง
ข้าม
เกลือน้ำปลา
เอ่อหวาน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 
เออ
น้ำตาล
หวานหวานสีน้ำตาล
อะไรวะ
น้ำตาลน้ำตาลไง
เอาไปทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มไอ้วันนั้นอะน้ำจิ้มฝรั่งวันนั้นอะใส่อะไรที่พี่บอกหนูอะ
ไม่รู้ข้าม
โอ้โห อะไรอะหนูอ่านไม่ออกอะ
เออ ซุปก้อนซุปก้อน
อ๋อ
คนอ
อ่า
หนูอ่าน
ซอสที่ใส่ไข่ที่ใส่ไข่ฉลากสีเหลืองอ่า
แม็กกี้
เออ
เออเออเออ
เออ มัน
เวลาเราจะทำอะไรเผ็ดๆที่เป็นน้ำมันต้องใช้มันต้องใช้อะไรแบบ
มันไม่พูดคำนั้นไม่ได้เหรอ
ที่ต้องไปตำก่อนอะไปโขลกก่อน
โคกโคกกระเทียมกระเทียม
ข้ามก็ได้ข้ามก็ได้มันยากอะ
อะไรวะน่ะ
เออ
ขยับ
สีม่วง
เออ
สีม่วง
หั่นแล้วน้ำตาไหล
หอมหอมแดง
เออ
แต่มันไม่ต้องสีม่วง พี่ชอบกิน
วิส้มตำส้มตำต้องใส่
ปลาร้า
อ่า
เออ
มีไหมมีไหม
ฮะไม่มีไม่มีมีอะไรวะข้าม เร็ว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 
สีเหลืองเหลืองสีเหลืองเหลือง
สีเหลืองพม่าชอบทาพม่าชอบทา
ธนาคาร
ไม่ไม่ไม่เรียกว่าอะไร
ฮะแป้ง
ไม่ไม่ไม่ผงมันเป็นผงสีเหลือง
มันเป็นเครื่องปรุง
ผงสีเหลืองเออเออถูก
ขมิ้นขมิ้น
<laughs> ราคา
ขมิ้นเขาเลยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเวลาที่แบบว่าเวลาที่เหม็นๆน่ะเขาชอบบอกว่ากินเหมือนอะไรอะอินซีอินซีเป็นอะไร
ตดตด ฮะสัตว์
อินซีไม่ไม่ไม่มันเป็นอะไร
นก
มันมีรสชาติแบบ เหมือนเกลือ
เค็ม เค็ม ปลาเค็ม
เออ
บอกว่าสุพลอยก็จบแล้วเมื่อกี้เร็วเร็ว
เอา
เออสีเขียวสีเขียวเขียวขาวๆแล้วก็
ฮะ
สับแล้วมันก็เอ้ย
หั่น
กระเทียม
ไม่
มันไม่ใช่เว้ย
ผู้ที่กินซอสก็คือ
เพลงพลอยเลดี้สีดา
โอ้ พอแล้ว ไม่ไม่เนียนไม่เนียนอันนี้ไม่เคิร์มนี่ไม่เคิร์ม
เขาเอาเขาเอาคนที่ได้คะแนนเยอะสุดกินนะจ๊ะ
ไม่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 
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะเคพี
ไม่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 
เอ้าเราไม่รู้หรอ
ไม่ไม่ไม่
คือกติกาไม่ได้บอกเลยตั้งแต่แรกอะ
ย้อนไปดูที่ต้นคลิปนะจ๊ะ
เอาละค่ะได้เวลา กินแล้วค่ะ
รับรางวัลรับรางวัล
นับให้หน่อยดิหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย
เราจะมานับไปพร้อมๆกันนะคะให้พี่หนึ่งซดเข้าไปแบบทีเดียวเลย
อะไรวะเนี่ย โอเคอะ
อ่ะ
หน
หนึ่ง
ึ่งสองสาม
สอง
เย
เอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกทีทำใจก่อน
้ โอเค
เอาอีกทีเอาอีกทีอ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง
เอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที
พอ
มันเยอะ
กินเถอะ
เอาอีกทีอ่ะอันนี้จริงๆละ
โอเคโอเค
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
อื ก็ไม่แย่
อร่อยไหมอร่อยไหม
หนูแบบ
ถ้าได้ ถ้าได้ไข่ต้มไข่ดาวก็จะดีมาก
หนูไม่กล้าแบบมองอ่ะหนูไม่กล้ามอง
ก็แค่ฟอกไตค่ะทุกคนอย่าไปคิดมาก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบทสรุปก็ออกมาแล้วนะคะว่าคนที่ได้กินก็คือทั้งสามคน
เย้
ไม่ก็คือ พี่นิดนึงนะคะก็แพ้ไปในรอบนี้แต่ไม่ไม่ต้องกลัวค่ะรอบหน้าเกมอะไรพี่ก็จะสู้ให้เต็มที่แล้วก็จะกลับมาชนะให้ได้
รอบหน้าคือเกมที่ต้องใช้การเข่าหลุดในการตัดสิน
เอาละค่ะก็ อ่าสำหรับขอบคุณนะคะทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการที่เรามาเล่นเกมอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อยากดูอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปเลยอยากดูใครเล่นเกมอะไรหรือว่าอยากให้พวกเราสามคนไปแกล้งใครอะไรอย่างเงี้ยนะก็พิมพ์เข้ามาได้เลย
สนุกไหม อ่า ได้เลย อยากให้แฉใครก็บอกมาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ช่อง WhiteLine ที วี ด้วยนะทุกคน
เย้สำหรับวันนี้พวกเราก็
เย้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เพราะว่าอยู่ที่ไฮสคูลที่นิวยอร์กก็เลยไม่รู้จัก
ยืนรอ ยืนรอไม่มีใครใบ้ยืนรอ
อาจารย์
นึกไม่ออกไง
สองสามวิยืนรอ ไม่ได้ ไม่มี เศร้า
กินซอส กินซอส กินซอสกินซอสกินซอสกิน
กินซอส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 
ไม่น่าเต็มที่กับการใบ้คนอื่นเพราะคนอื่นไม่ได้เต็มที่กับเรา
เต็มที่แล้วอาสาบานได้เลยว่าเต็มที่สุดๆ
เดี๋ยวหนูช่วยกิน
ยืน
หนูช่วยกินหยดหนึ่ง
ไปเลยอะ
อยู่เงี้ยมันจะรู้ไหมว่ามันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยนางคงตั้งใจไม่ให้เปิด
โอ้โห
เต็มที่สุดๆแล้ว ใช่ไหมเขาปั้น
เดี๋ยวหนูช่วยกินหยดหนึ่ง
เออช่วยกินก็ได้มา
คุณผู้หญิงในห้องส่งคะ
นิดนึง นิดนึงนิดนึงหนูขอชิมนิดนึง
เออ
กินเป็นเพื่อนเหรอ
นิดเดียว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 
มันเป็นยังไงมันเค็มไหม
นี่ไงนิดเดียว
นิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเทให้
โอเคนิดเดียว
มันเค็มไหม
ตัดขาไม่ตัก
ไม่เค็มไม่เค็มมันมันมันไม่ใช่น้ำปลา เดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้
แต่กลิ่นมันแบบ
ไม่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 
อย่าไปดมนี่อย่าไปดมกินเข้าไปเลย
ไม่นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้
นิดหน่อยนิดหน่อย
จะไม่จะได้เท่า เค พี จะได้รู้รสถ้าน้อยเกินมันก็ไม่รู้รส
ดูหน้าดิ
มันดูเยอะอ่ะพี่พี่แค้นอะไรหนูปะเนี่ย
ไม่แค้นบ้า บ้า
โอ้ยน้ำลายร่วงไปแล้ว
นี่นี่
มันเค็มมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฉยๆ สรุปก็คือเหมือนโดนทำโทษทั้งสามคนก็คือมีเพื่อน
อืม
กินเป็นเพื่อนกัน
ก็ยังไงเราด้วยความที่เรารักพี่ใช่ไหมเข้าบ้าน เราก็เลยจะแบบว่ากินเป็นเพื่อนพี่
ไม่ไม่เราเราแค่อยากชิม